สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
พบพอกร้านสาวกีคัน
อันกี่ค่ะ
อ๋อ อันกี เรากำลังจะไปในเมียงทุกคน
จะไปหาหาแนวแก้คันค่ะพี่น้องค่ะ
จำให้คอยเดี๋ยวเฮ้ย
มาสิเทียบ
อืมในระหว่างการเดินทางโอ้ย มีทัวร์สาวเอื้อยไปนำค่ะ
ในการเดินทางนี้ก็มีมาบุรีเสื้อ
ใส่บดีบ่เสือ
สัมภาษณ์จะออกมาบอกดีกว่า
ผัวมาผัวมาก็ดีแล้วเอา
เสือเบาสี
มื่อนี้ก็ไปตัดผมมาแล้วพี่น้อง
สวัสดีตอนเช้าเช้าๆพี่น้อง เตรียมพร้อม
สีเหลืองมันลายนะ
พรุ่งนี้สิบสองคน
อ้าว
ไม่ต้องมีสิบสองคนค่ะ
ได้ไงอ่ะ
เมื่อก่อนสิบคนไม่ใช่หรอคะ
อีเมสอน
อายา
อ๋อ อ๋อ
คุณแม่ฉัน
คุณแม่พร้อมหรือยัง
เดี๋ยวจะทักหาคุณแม่
พร้อมไม่พร้อมก็ต้องไปแล้วล่ะ
อีเจดำ แม่น้องเทน
ค่ะ
อีสาคอน
อ่า
กู
อ่า
ใครอีก
บ่าวดาวแฟน
เป่าดาว
อ่า
ดาวกับเมีย
น้องหวานกับน้องเหมยด้วย
น้องวานน้องเมย
แล้วก็อีสองผัวเมียนี่ไงคะอีจอยด้วยซ่า
อีเอื้อย อีจอย
อีสองผัวเมียนี่ก็จะไปด้วย
ผัวอีเอื้อย สิบสองพี่น้อง
รถตู้คันหนึ่งเลย เหมาไปเลย
มันมีรถตู้คือจังหวะสิบหาที่นั่งนะ
นั่นแหละ
หึ
ใช่ค่ะ
เหมาไปเลย
รถตู้บ้านสิบห้าที่นั่งรถตรวจ
เอาอีนางจอยซะ
มันมันมันมีรถตู้ VIP
รถตู้คนไทยจากเมืองไทยก็จะ
บอรถนี่แหละ บริษัทนี่
เพราะ
อืมบอลสิเฮาสิไปซื้อปีนี่
รถตู้ธรรมดาแล้วก็รถตู้แบบ VIP เนี่ยแบบ
VIP มันเท่าใดเนาะ
ต้องถามดูก่อนค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ให้เขามาลาดห้าวบอกแม่ขอจังว่ายังบ่ทันเตรียมบ่จังยังไม่ได้บอกอีแม่บ่
อืมไหน
โทรดู
จะก็ยังไปเลาะหาดำนาอยู่ประจัก
โทร
เด้นะอีเมลนั่นน่ะเนี่ยเฮ้ย
อืม
โทรโดดเลย
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ พร้อมออกรบ
เงินพร้อมหรือยัง
เป็น
แล้วก็เบิ่งเรียกโทรศัพท์อีกแล้ว
ไม่พร้อมเท่าไหร่ค่ะ
เงินไม่พร้อมเท่าไหร่
เปิดมาพี่
แม่มิยังหับอยู่เนาะโอ้ย
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายจะไปเตรียมของขึ้นรถพรุ่งนี้
วันนี้เดินทางแต่เช้าค่ะ
เดี๋ยวถามเบิ่งโหลดก่อนว่าสิได้นั่งรถตู้บ่หรือรถทัวร์
แรงมานอนอยู่พีมือเดินทาง
หรือรถเมล์
ไปซื้อของ
อีแม่
ฮะ
สิไปมืออื่นอีกได้
อุ้ยแม่ละอยากบ่ได้ไปอยู่
งาน
ฮะ
พอโคกำมนพระขึ้นกรรมเดียวนี่
เออติดงาน
อีพ่อ อีพ่อใหญ่กับผัดว่าว่าเจ้าเป็นอาจารย์เจ้าไปเตลิดเตลิดเริ่มเป็นมาแล้วตาค่ำอยู่พอแม่แล้วขืดไปแล้วแม่ละขืดเลยแม่ก็ตัดสินใจว่า
กระซางแม่ ว่าเป็นหยัง
บ่เป็นหยังเพราะว่ารอบนี้ก็เดี๋ยวไปรอบหน้าก็ได้เนาะไปแถวใกล้ๆ
โดย โดย
รอบหน้าก็ได้
อาจปากเซ
โดยโดย
เนาะ
อันนี้มันติดคัดแห้งพอโก้ขบันมนต์พระขึ้นกรรม
คัน อ่า แม่นเพิ่นก็ติดงาน
คันสิป้าเพิ่นก็อาศัยอาจารย์บ่หลายได้อเพิ่นอย่าทิพผู้ขาได้อเพิ่นว่าเช้านี่มนต์รวมน่ะถาเพิ่นได้เดี๋ยวนี้
หันหน้าไปให้แม่ หันกล้องไป
มานั่งคอยเพิ่นจะ
ขึ้นกล้ามมา
สรุป
รถมาเอา
ไปได้ไหม
สรุปก็คือ
โดยพี่น้องเออ
ข่าว
อืม
แม่บ่ได้ไป
ตกรถ
ข่าวร้ายมากเลย
โดยพี่น้องเลยว่าสิไปน้ำลูกครับ
บ่เป็นหยัง
แม่เด้อล่ะพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีรอบหน้ามีอยู่
ลูกสิพาไป ลูกสิพาไปรวมกับอางมาได้
อีกบ่อีกอีกอย่างนี่มันก็เดินทางไกลหลายชั่วโมงอยู่ถ้าลงทางภาคใต้นี่มัน
โดย พระว่างพระผัดติดขาดแม่กับผัด อีพ่อกับผัดว่าสันเจ้าเป็นอาจารย์เตลิดเตลิดเด้อเป็นมาแล้วแม่ก็ประคืนพระราชขอบใจพี่น้องเลยว่าสิไปน้ำลูกเที่ยวขัดหางเลย
เดี๋ยวไปเที่ยวหน้า
มาเถอะนาแม่
เออเที่ยวไปรอบหน้าก็โดย
มันจะใกล้ ลงปากเซเนาะ
โดยโดยโดยตลอดปลอดภัย
ไปเอา
เด้อเด้อ
กันเดินไปเที่ยวกันเลย
เด้อเด้อ
แม่ละห่างเหอะเลยโดย
อีเม
มันเสียดายเด้
แม่ก็จะว่า แม่ก็ห่างเหอะเหมาะเหมาะได้ลูกเขาก็บ่ได้ห่าง
แต่ลูก
มาบัดนี้
แม่น
ลูกก็บอกกันแม่นางแอนแล้วแล้วเขาก็บริหาร
ติดงาน
เออเขาก็ว่าไปรถเขาก็บริหารอีพอเพิ่นว่าจะเป็นอาจารย์เตลิดเถิดพอโก้ก็จะทิมผู้ขาได้อาจารย์บ่หลายพอ
ไม่ขึ้นเมื่อรกรรมนะ
เดี๋ยวนี้แหละรอถาเพิ่นแม่มานั่งรอพอพงน่ะมาแล้วพอพง
มาอื่นผูกไพรกับไป
อ๋อ
ได้
ป้าสิไพรมือนี้กิจกรรมมาขึ้นกรรมมือนี้แม่บอก
กามก็คือแล้วจะบ่ไปโพสให้เขาบ่สามขึ้นก็ไปโพสที่ว่าแล้ว
อืม
อืมอืมอืม
จะ เขาได้ไปเป็นแบบถ้าเพิ่นคันไปเอาไม่ธรณีกับผู้ใดก็เอากับผู้นั้นก็เอา
อ่าแม่เอาเอาเอา
แต่เก้าก็มีแต่ว่าเออเธอหน้า
ตามนั้นแม่ตามนั้น
ป้าป้า
เธอไหนลูกเอ้ยบ่ว่าบ่ว่าสิว่าฟ้าบ่ว่าดอก
โดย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 
ก็อยากไปที่สุดเดี๋ยวว่า
เสียดายเด้
จะได้เด้
เออเออที่ได้แล้วก็แม่
อยากให้ไปนำ
เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย
สรุป อ่า ตก
ก็ดีคือกันแบบว่า
ตกรถไปอีกแล้วคนหนึ่ง
อืมเฮาจังสิได้ฮู้เด้
เนาะดีกว่าจองตั๋วแล้วเพราะว่าอ้าวบ่ได้ไปเนาะ อันนี้ก็
เยอะโอ้
เออเกือบกำลังว่าสิจองตั๋วไว้
อะไรก่อนจะเป็นอีจอยเสื้อเป็นอีเมซอนกูโอ้ย
โอ้ยเสียดายดิ
สรุปนางจ้อยยังรออยู่บ่
จอยยังรอดอยู่
จอยในการอดแน่บ่รอดแน่เมื่อวานนี่ก็ได้ด่าความ
ไว้เถื่อหนาอีแมซอน มีเถื่อแรกมันก็ต้องมีเถื่อต่อไปอยู่แล้ว
บ่อีกอย่างก็ก็ดีแล้วเราบ่ไปหนึ่งตรงนี้นะมันไกลเนาะมันเดินทางหลายชั่วโมงเนาะเราไปหลายต่อแบบว่าผู้เฒ่านะแบบเนาะแต่ว่าแต่ว่าเราแข็งแรงเราเคยไปปีนภูปีนเขา
เราแข็งแรงอยู่นะ โอ้ยเป็นเนาะพี่พูดไปแล้วก็ผ่านมาแล้ว
คุณนุ่มก็ยังยอมนะ
เดี๋ยวรอบหน้า
อย่างมีแห้งสมมติในหนังเอียงครัวน่ะ
ไป
นี่
อันของประธานมันดู
เออ
โอ้ โอ้ขั้นบ่อืม ถามผัว
ตื่นเต้นอยู่พูนะ
ค่ะ
อืม
มาแรงมานอนกับเมียอีก
ตื่นเต้นจะได้ไป
สิบ่เว้าดังๆแหน่โทรศัพท์กูบ่มีไมค์
อ้าว
แม่งก็สิตายอยู่โทรศัพท์กูนั่น
อ้าวผัวค่ะ
เออ
ตายเลย
อืมตื่นเต้นบ่คะ
ตื่นเต้นบ่คะ
ตื่น
ตื่นซื่อแต่บ่ได้เต้นพี่น้องเอ้ยสงสัยสิบ่ได้ดีอยู่แล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืม
กลัวจะไม่รอดอยู่นะคะ พี่น้องยังบ่ทันลุกกระขายเต็มที่นะคะ ประมาณ 70%
แต่มันไปเศร้าอยู่พุ่นแหละ ไปเศร้าอยู่เดินทาง การเดินทางโอ้โหอีเมซอนฮะเนาะ
โอ้ยเสียดายดิอาจะไม่ไม่ได้ไป
สรุปเหลือสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
อย่าบอกนะพอมื้ออื่นเราก็เปลี่ยนตัวอีก มีคนบ่ไป
กลับเมื่อไปทามอีจ่อย
ต้องถามให้แน่นะบ่แม่นตื่นเช้ามาแล้วบ่ไป
อีจ้อยนะกะไอ้ ว่านี่เราจะแนวได้กับมัน เรียกตัวยากมาก
VIP น่ะแสนเจ็ดสิบอีเมสอนไม่ได้ไปด้วยทุกคนทำไงอ่ะ ก็ไว้โอกาสหน้าแล้วกัน มันไม่มีแค่นี้ครั้งเดียวหรอก
เดี๋ยวได้ไปสิเนี่ยเมื่อวานนี้จ้าง
เพิ่นอุตส่าห์ว่า เนาะ
บ่แล้วก็
เมื่อวานนี้จ้างบ่
เตรียมหาเออ
พอใจแล้วล่ะเต็มร้อยแล้วเตรียมไปอยู่แล้วบ่ได้ขัดของหยัง
บอก เอาไปทำไป กินสองสามคนนะแม่
แต่มาติดงาน
ไปลงนานะ
ว่านบริดาม
จ้างไม่จ้าง
ไปใส่คือบริดามทางกล่องไปหาผัวกับเมียเพิ่นผู
ไอ้คือประเด็น
โอ้
อืม
เมาได้ก็สร้างน้ำเก็บเสื้อผ้าอะไร
อืมแต่เฮานี่นะยังบ่ได้เก็บเมื่อ
ไม่ดัง
โอ้บริดามมันจะว่าน
จะเก็บ บ่เก็บแล้วยังบางคืนน่ะ
บริดามก็ผ่านพอ
คารามเก็บเสื้อผ้ายังบางคืนน่ะคารามเพราะฉะนั้นแล้ว เก็บแต่ยังบ่ทันนั้นมือ
มาวันนี้มาแต่ตลาดเท่ากับสิมาเก็บของเลยแผบแผบแผบไปเรียบร้อย
อย่าซื้อให้มากนักเสื้อผ้านะ ไปซื้ออยู่พุ่นก็ได้
อะที่สำคัญคือเสื้อคู่ที่จะนุ่งไปนี่ล่ะค่ะ
โอ้
จะเงิน
เสือขู่หรือเสือคันคะหืม
เสื้อเสื้อคู่ค่ะ
จะได้เงินเงินดีปะ
คุณน่ะล้างทำอีทผู
ล้างทำไกลดิ
อืม
เสื้อคู่ค่ะมันเป็นเสื้อคันคันเสื้อคันนะมันต้องแบบบ่มีคู่ไหมคะคุณอาวค่ะเพราะหนูคันคนเดียวไง
อืม อืม
อืมก็เลยไม่มีคู่ไงคะ
อืมอืมเข้าใจค่ะ
อันนี้จะเป็นเสื้อคู่
อืม
จะใส่กับผัวค่ะ
ซื้อกระเป๋ามื้อนี้นะกับกางเกงเท่านั้นแหละเสื้อบ่ซื้อนะ
ไปหาซื้ออยู่เพิ่งได้เสือ
เอาก็
วะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถือไปแต่บ้านเอาสองสามโตพอแล้วขามาน่ะหอบเป็นพวงมาแน่นอน
หนูเตรียมไว้แล้วประมาณสิบสิบตัว
กะวันละสองชุดใช่ไหม
วันละชุดค่ะ ก็ได้เสือครับจะบ่ได้ซื้อเสือแขนยาวขายประมาณสอง
ก็เหลืออีจอยน้องน้ำน้องดาว น้องโอม น้องเอื้อย น้องอ้าย แม่น้องเทน เจดำ
ค่ะแล้วก็มีอีกสอง
หวังว่าจะไม่มีคนเปลี่ยนใจอีกนะ เดี๋ยวเจ๊ดำเพราะว่า
คันสิเปลี่ยนใจแล้วเปลี่ยนใจตั้งแต่มือนี่โลด
จองตั๋วแล้วบ่ไป
ตัวไปก็ขึ้น เอาเงินมาค่าตั๋ว
น้ำมาใส่แดกอยู่ห่าว่าจะดำเปลี่ยนใจบ่จัก
ได้ดำค่ะ
บ่แล้วว่าตอนเที่ยงแล้วสิมาอันเก็บเสื้อผ้าให้แล้วอะดำหน้าแต่ตอนเช้าแล้วอะ
มันจะเปลี่ยนใจเพราะมันหล่อยๆแต่เมื่อวานนี่
ร้อยแต่เมื่อวาน
งัวแล้วก็หอบไปละม้าก็หอบไปเลย
อืม
อาซาแดกมา
มีมีแต่มีแต่เตรียมยาอะไรให้มันแล้ว
99เปอร์เซ็นต์อันเองร้อยได้เฮ้ยว่าสันขนาดน้องสาวยังเงินจับก็ได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
มันลอยธรรมดาวะตี
บ่ลอยอยู่ในงัวม้าก็หอบไปตั้งแต่ลายมือแล้วยันบ่มีผู้เลี้ยงให้
นี่แหละกระเทียมทงแห่อ้างน้ำมันนำแล้วซ้ำเหม็นแล้วแก่แผล
ยาแก้แพ้กับ
โอ้ยสิไปกินอะไรพี่ลึกแท้
ยาแก้แพ้กับยาพารายังไม่ได้ซื้อสองอย่างนี้ต้องซื้อ
กินเม็ดเดียวกับพ่อ
อืมบางทีเรา
แต่วันนั้นจะกินแค่เม็ดเดียวนะ
เนาะพี่น้อง
กินยาคุมแทน
โอ้
จะกินยาคุมแทนอย่าอย่าแก้แพ้อย่าแก้ค่ะ
ยันยันทองกับอัน อัน ยันทองกับน้องโอมบ่คะ
ค่ะนวลมีไรปวนนะยันยันปวดปวดนั่นยันผิดนี่เอ้า
อืมเขาก็ยังมาแล้วอยู่ ว่าไงอันนี้นะ ยังไม่ได้แล้วอยู่
บ่มี
ผู้ดำหน้ายังดับเนี่ย
ยังโทรหาที่บ้านก็ไม่ได้
ไม่ได้ไปช่วยค่ะก็ขออภัยด้วยนะ กลับมาจากเที่ยวนู่นแหละจะไปช่วย
พิมพ์อันนี้น้องซ้ายเลย
ฝนตกแห้งเหมือนกันนี่ลูก
น้องซ้ายเลยไม่นี่
โอเคพี่น้องจ้าคุณหันไปหา
อ่ะ
มันสองโตวพิงไหล่สิคะซบไหล่ซบไหล่อืมฟินฟิน
ถ้าต้องก็แคนนะเป็น
อ่า
เรื่องนี้
อืม
เอา
อืม
ว่ากันยิ้มดีกว่าดีใจเมียกอด
อืมยิ้มจะดู
ไม่รู้นั่งดีใจหรือว่านั่งเสียใจ
ยิ้มจะดูคืออายทำแหล่นะ
ฝนตกแล้วทางฝนตก
แล้วพอก็ใหม่คลิปหนานะพี่น้องเลยผมผมฝนตกแล้วฮะ
ไปแล้วพี่น้อง